วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับกับเกมเดิม เกมเนี้ยที่ผมอยากเล่นมานานแล้วแต่ว่าผมสารภาพก่อนว่าครั้งที่แล้วผมเล่นไปแล้วหนึ่งรอบ ไปได้ไกลสักแป๊บนึงแหละแต่ไปไกลไม่มาก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะรอดหรือจะร่วง Gas Station Simulator เหมือนเดิมนะฮะ ผมเล่นค่ะเนี่ยผมเล่นไปแล้ว แต่ว่าเล่นไปนิดเดียว เพราะว่าอยากลองระบบเดี๋ยวพอมา stream แล้วเดี๋ยวตัวเองจะดูโง่ไปหน่อย แต่จริงๆก็โง่แหละ อ่ะ นี่ผมยังซ่อมคนนี้ไม่เสร็จ เดี๋ยวนะ คนนี้มีล้อ เดี๋ยวเปลี่ยนล้อให้เขาก่อน เอาเขาไม่เอาแล้วอะลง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 โอเคพี่ อ๋อไม่ใช่ผมยังไม่ได้ขึ้น เร็ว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 พี่คนรออีกเพียบเลยน้ำมันก็รอน่ะ เร็วเร็วใส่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 มันนานอยู่ตรงเดียวมันนานตรงใส่ล้อเนี่ยแหละ เพราะมันต้องไขน็อตต้องถอดล้อต้องใส่ล้อ กว่าจะเสร็จ โอ้ปั๊มแดงด้วยโคตรสวย อันนี้เปลี่ยนแล้วเหลือกระจก ไม่เอ้ยไม่ใช่เอาทิ้งตรงไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาหยิบใส่ ไม่รู้ใส่ยังไงด้วย กระจกกระจกจ๋าฝั่งไหน ฝั่งนู้น เหลือกระจกอันเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมัน แล้วก็ไปแคชเชียร์ คนรอกันบานเลยเนี่ยดูดิ โอเคได้มา 260 เหรียญ ตอนนี้เรามีอยู่ 1,200 แล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์ไว้ใช้หนี้ลุง ตอนที่ผมเล่นเล่นเองอ่ะ ผมดันไปยืมเงินลุงมา1,000ยืมลุงมา1,000แล้วก็โดนเลยเรียบร้อย
Line job there.
โดนลูกน้องลุงกระทืบ โอ้โห คนรอ3คนขอโทษนะครับ คนนี้9ชิ้นนะ เดี๋ยวเราต้องเช็ดด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหนืด เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ ขอโทษนะครับ ผมรีบที่สุดแล้วครับ ผมทั้งปั๊มมีผมคนเดียว อ๋อ ผมต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนนี่
Have a nice day.
ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหมทางขวา นี่ อันนี้ก็คือมันมีให้ซ่อมรถ 11 คัน เติมน้ำมัน 11 ซ่อมรถ 5 แล้วก็ รับแคชเชียร์เนี่ยอีก 25 ตอนนี้เราได้ 11 ละ เดี๋ยวของหมดปุ๊บ เราก็ต้องสั่งของเข้ามา
That's great.
ขอบคุณมากครับ เอาอะไรบ้างครับเอาอย่างเดียว โอเค อย่างเดียวก็ไม่เป็นไรครับ ร้านเราบริการเต็มที่อยู่แล้วขอบคุณมากครับ
Job.
มีใครอีกไหมไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมขอเช็คของก่อนนะ ขนมเพียบ บุหรี่มีอยู่ไม่เยอะ น้ำมีอยู่เยอะ แอลกอฮอล์มีอยู่เยอะ สั่งของเข้าไหม ตังเยอะ โอ้นี่แหละ ไอ้ลุงนี่แหละ ผมกู้ไป1,000กู้ไป1,000 เหรียญแม่งใช้ไป290มั้งแม่งมากระทืบเลย ก็โอเค ยอมรับว่าเราก็ผิดเองแหละ มีนี่เราก็ไม่ยอมใช้ เดี๋ยวขอดูล้อก่อน โอ้ ล้อราคาดี เอามาสัก4อัน อันนี้เรามีอยู่ กระจกเรามีอยู่ อันนี้คือเทรดมัน อู้ ราคาตก ซื้อเลย อันนี้ถ้าเราขายเนี่ย อันนี้คือราคามันมาอย่างนี้ปื๊ด อันนี้คือมันตกเนี่ย เราอยู่จุดนี้ today เนี่ย มันตกมาอยู่ มันเคยสูงสุด100 ขายได้100นะกระจกเอามาก่อนเว้ยเอามาก่อนเว้ย เอามาก่อนสัก4อันเว้ย โอเค แล้วเราก็สั่งอันนี้เดี๋ยวเราสั่งมาก่อนเลย ตังเรามีอยู่ 1,300 เอาดิเพื่ออนาคตที่กว้างไกลของเรานะจ๊ะ เมื่อกี้ขนมมีแต่ไม่เยอะเดี๋ยวเคยเห็นลูกค้าถามอันนี้อยู่ ว่าเขาอยากได้ราคาก็ไม่เท่าไหร่เว้ย1 2เอามา2พอเพราะว่าซื้ออันนึงมันจะได้30ห่อ54เหรียญ อันนี้ก็มีลูกค้าถามแต่ว่าเราก็มีอยู่มั้ง เอานี้ดีกว่านี้ก็ลด อันนี้ก็ลดโอเคเอามาอย่างละ2บุหรี่อันนี้หมด อันนี้เอามา2พอไหมเนี่ยโกดังเราเนี่ยอันนี้เอามา2อันนี้2โอเค ไอศครีมเอ๊ะตู้ไอศครีมเรายังไม่ได้ซื้อเลยแต่ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ไปก่อนโอ้โห300ชิ้น ผมต้องเอาของออกเพราะว่าเนี่ยโกดังผมมันได้แค่200ผมยังไม่ได้อัปเกรดโกดังให้มันเก็บของได้เยอะขึ้นไง เอาอะไรออกดีวะ เอาบุหรี่ออกอันนึงเอาอย่างละ1แล้วกันเนาะ เพราะว่าเนี่ยเอาโอเคพอดี เพราะไม่งั้นจะเกินแน่ครับขอบคุณตำรวจเชิญครับขอโทษทีครับโอ้ร้านก็สกปรกเว้ย อันนี้คือค่าเนี่ยข้างบนนี่คือร้านอันนี้คือห้องน้ำเราต้องทำความสะอาดเพราะไม่งั้นไอความนิยมของร้านเราจะตกลงมีรถมาส่งของมีแคชเชียร์มีเติมน้ำมันมีซ่อมรถอีกขอบคุณครับ nice อันนี้เดี๋ยวเราอัปเดตอัปเกรดไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันจะ ปั๊มมันก็จะมีหลายหัวแล้วก็เดี๋ยวมีให้จ้างลูกน้องเดี๋ยวขอโทษแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมไปเอาของลงก่อน นี่เขามาส่งของเราต้องวิ่งมาเปิดที่ก็ เราต้องวิ่งมาเปิดที่โกดังให้รถเข้าแล้วเราต้องขนของ กูรู้แล้ว ขอโทษแม่งยิ่งช้าก็ไปใหญ่เลย ตู้มาแล้วขอบคุณมากพี่ไปเลยเสร็จแล้ว ทุกครั้งอ่ะที่เรา ขนของเสร็จเราต้องปิดประตูด้วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีโจรมาขโมยของ สวัสดีครับคุณพี่ไหนมีอะไรซ่อมบ้างแต่ว่าผมอะชอบซ่อมรถนะเพราะว่ากำไรดีมากซ่อมรถอะ เอามีรถมาส่งของอีกอะ งั้นพี่รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้คันนี้ก่อนเดี๋ยวแคชเชียร์มีอีกรู้แล้วแป๊บนึง เดี๋ยวไปแคชเชียร์ก่อนเอาตัวติดเอารอดไม้ไม่ได้ไงวะ แป๊บนึงพี่แป๊บนึงมาแล้วมาแล้วมาแล้วน้ำมันเหลือเท่าไหร่น้ำมันไม่รู้หมดหรือเปล่าเนี่ยต้องสั่งน้ำมันเพิ่มอีก เช็ดทำความสะอาดถ้าไม่ทำความสะอาดมันจะฝืดแล้วมันจะไม่ไป โอเค thanks อ๋อมีเติมน้ำมัน คนนึงนี่ผมยังไม่ได้ไป ของขโมยของในรถใครเลยเนี่ยไม่มีเวลาเลย เอาสักทีเว้ย อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย อ้าวทีเดียวได้เลยโคตรโหด โอ้เก่งจัดว่ะวันนี้ โอ้โหเก่งจัดว่ะวันนี้ขอโทษทีน้องๆโอ้โหวันนี้เขาสุดจริงวันนี้เขาสุดจริงอันนี้ต้องยอมรับ เดี๋ยวให้แคชเชียร์รอไปก่อนไอ้คันนี้รอนานแล้ว ขึ้น โอเคไหนดูซิเอ้าผมมาแล้วไงเจ๊ อะไรวะโอเคไม่เป็นไร มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เดี๋ยวผมต้องเติมของอีกเมื่อกี้สั่งของมายังไม่ได้เติมของเลย แล้วก็เนี่ยเราห้ามแบบห้ามของตกเด็ดขาด เดี๋ยวผมเอาของลงก่อนดีกว่าเอาไม่ได้สั่งขนมมาอีกเอาแอลกอฮอล์ไม่ได้สั่งสั่งบุหรี่ อ๋อผมยังไม่ได้ของลงเดี๋ยว มึนเหลือเกินว่ะเฮ้ย โอเคเรียบร้อยเจ๊ขอบคุณมากเดี๋ยวผมไปอันนี้ก่อน ไม่รู้น้ำมันในแท้งหมดหรือเปล่าเดี๋ยว ขนของลงก่อนเดี๋ยวไปเช็คอีกรอบนึง โหหัวปั่นอยู่นะเล่นเนี่ย เพราะมันอยู่คนเดียวไงลูกน้องมันยังจ้างไม่ได้เลย ไปพี่เสร็จแล้วไปโลด เจอกัน แจ๋วดิเมื่อกี้มันบอกแจ๋วดิ จอน ชื่อจอนแล้วกันเนาะ ตั้งชื่อให้ว่าจอนไม่รู้จอนหรือเปล่าจอนดอสัน โอ้โหร้านสกปรกมากเลย บูทด้วยกดบูทด้วยจะได้เร็ว มับเขาให้ได้มาอีก60เหรียญทำความสะอาดร้านหน่อยสกปรกโอ้ยจะอ้วก คุณตำรวจคุณเดินไม่เช็ดเท้าเลย แม่งมีพรมขายไหมเนี่ย ทำไมควงมือทำไมจะต่อยกูหรือไง ก็มาดิ แจ๋วดิบุหรี่ลงก่อน บูบบูบเอาลงให้หมดอหมดมีของเก่าอยู่โอเค เบียร์ไม่ได้สั่งรู้สึกว่าจะสั่งขนมนั่นไงสีเขียวเนี่ยมีคนถาม โอเคเรียบร้อยโอ้ของเต็มเว้ยแต่บุหรี่ยังไม่เต็มเดี๋ยวดูน้ำมันก่อน น้ำมันเหลือ48สั่งมาเลย200ลิตร200กว่าเองโอ้เรามี900สบายเอามาโอ้เหลือตั้งเหลือ600ว่ะ แต่ว่าใกล้แล้ว quest ใกล้เสร็จละเดี๋ยว quest จบปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวมันน่าจะมีให้อัพอะไรแหละเดี๋ยวเราค่อยเก็บตังค์ อันนี้มีทำสีกับล้ออันนึงนี่เราทำตกไว้อันนี้ เราทำตกไว้โอ้โหพี่รถพี่ไปโดนอะไรมาเนี่ย ใจเย็นนะครับคุณพี่เดี๋ยวผมจัดให้เลยสวยงามนี่กลับมาสวยเหมือนเดิมเป็นไงโอ้เจ๊ แม่เสื้ออย่างกับเล่นสงกรานต์เป็นลายเสือด้วยนะเป็นลายเสือแล้วยังมีดอกอีก แหมไม่ธรรมดา เฮ้ย สั่งล้อมาแค่นี้เหรอวะ บ้าสั่งล้อมาเยอะ เอ้าทำไมล้อเหลือแค่เนี้ยทีโอ้โหคนเต็มเลยแคชเชียร์ก็มี เติมน้ำมันอีกแป๊บนึงผมซ่อมรถอยู่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว กระจกอันนึง มาแล้ว เอาแล้วไปเปิดฝากระโปรงเขาทำไมเหรอ
Thanks.
นายแซงได้มาเท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่ได้ดูมาแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นปื๊ด โอเคเช็ดซื้อน้ำอัดลมนะ อันนี้น้ำอะไรก็ไม่รู้ โอเค thank you นี่อันสุดท้ายแล้ว โอเคได้มาอีก21เหรียญขอบคุณมากครับ อ๋อน้ำมันเราสั่งน้ำมันมาเดี๋ยวเราต้องไปหมุนวาล์ว ถ้าไม่หมุนวาล์วเขาจะไม่เติมให้นี่ เราต้องหมุนวาล์วตรงนี้แล้วเราก็ไป ให้เติมน้ำมันก่อนสิ รถตำรวจแงะรถตำรวจเลยปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเดี๋ยวจัดให้ดูปะล่ะ เอาปะล่ะเอาเลยดิต่อหน้าเลยเนี่ยต่อหน้าเลย อีกนิดเดียว เอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นั่นแหละเรียบร้อยได้มาคุณตำรวจครับเชิญครับ ได้มาอีก40เหรียญแต่งใครบีบแต่นักหนาติดรถไอ้นี่ไง เนี่ยติดรถไอ้ที่มาส่งน้ำมันให้เราอะ ทาสีร้านก่อนดีกว่าถ้าไม่มีลูกค้า จริงๆมันปิดร้านก่อนได้นะเพราะว่าถ้าเราอยากทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรารับลูกค้าไม่ทันแต่ตอนนี้ตังค์ผมยังน้อยไง เอ้ยไม่เอาจะเอาสีดำเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน เออสีนี้ด้วยสีนี้ดูเข้มดิ นี่เอ้ย โอ้ยเกือบอันนี้เราไอ้ มีคนมาซ่อมรถมีคนมาซ่อมรถเดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อนมาแล้วครับโห อู่สกปรกมากเลยเดี๋ยวปรับปรุงใหม่เดี๋ยวปรับปรุงเนี่ยเลยเห็นเลยล้ออันนึงสีอันนึง โอเคล้อกับสีเอ้ยเดี๋ยวต้องไปสั่งล้อเพิ่มเว้ย ขัดสีเนี่ยที่ขัดสีเรายังมีเยอะอยู่ยังไม่ต้องสั่งก็ได้190เหรียญโอเคเนี่ยเดี๋ยวเราสั่งล้อหมด2 3 4เอามา4อันอันนี้เอามาสัก2อันก่อน อันนี้เอามา4เหมือนกันเอานี้เพิ่มอีก โอเค อีกอันนึง จะได้สีเท่ากันหมด ไปโอเค เดี๋ยวเอาเก็บเคลียร์ร้านก่อนนะเริ่มสกปรกแล้วมีคนเติมน้ำมันคนหนึ่งว่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน เอ้ามีแคชเชียร์อีกคนหนึ่งเดี๋ยวเอาให้เจ๊เขาก่อนเจ๊เขา7อย่าง แป๊บนึงนะจ๊ะเจ๊ เดี๋ยวฉันจัดให้เลยจ้ะ เดี๋ยวโอ้ย เกือบลงไปข้างล่างนี่คะแนนผมเสียเลยนะเนี่ยผมจะเสียคะแนนยอดนิยมนี่ผมกำลังจะขึ้นเวล4เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย 72% แล้วจะขึ้นเวล4แล้ว ไม่มีเวลางัดรถเลยว่ะ ลูกค้ากำลังเยอะเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าแคชเชียร์เหลืออีกแค่นี้เองนะเหลืออีก2คนผมก็ได้แล้วเนี่ยผมก็ผ่าน quest แล้ว ตอนนี้ผมเก็บตังค์ไว้เรื่อยๆก่อน ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับคุณตำรวจฝากดูแลด้วยนะครับคุณตำรวจมารถคันไหนเอ่ยมารถตำรวจใช่ไหม ผมของงัดรถหน่อยละกัน ของงัดรถหน่อยละกัน เรียบร้อยเสร็จ โอ้โห master เลยว่ะอันนี้ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอ้ยอีกนิดเดียว โอ้ยอีกนิดเดียวเองโอ้ย โอ้ยเหี้ยหัก โอ้ยอีกนิดเดียว เนี่ยมันจะได้อยู่แล้วอะ เออได้สักทีโอ้โหลุ้นเยี่ยวแทบแตก มีคนมาซ่อมรถอีก โอ้ยเดี๋ยวแคชเชียร์นี่เราเหลืออีก2นี่เราจบ quest แล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปเอาของเข้าก่อนเพราะว่ายางรถเรา หมด ล้อรถเราหมด เนี่ยเราแค่เอาของไปวางในชั้นตรงนู้นแล้วเดี๋ยวมันจะจัดของให้เราอัตโนมัติเลย เนี่ยแค่นี้แหละ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือต้องปิดประตูนี้นะปิดประตูเลื่อนไม่งั้นนะโจรเข้ามาขโมยของ ซ่อมรถก่อนเบื่อติดง่ายเหลือเกิน อันนี้ขับมาขับเข้าออกอย่างเดียวผมคิดตังค์ด้วยนะ สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับอ้าวขึ้นเลย ไหนดูซิซ่อมอะไรบ้าง มีอะไรให้ซ่อมบ้างจ้า อุ้ยมีล้อ 3อันเลยชิบหายแล้วล้อ
รถยางมาแล้วนะปิดประตูยัง นะพี่
อ๋อต้องใส่
ปิดโกดังนะ
ปิดแล้วปิดแล้ว แม่ผมมีเมียติดตามครับ มีเมียต้องคอยบอกปิดโกดังหรือยัง เดี๋ยวจะให้มันเล่นเอง โอ้ยมันเสียเวลาตรงเนี่ยตรงล้อเนี่ยมัน เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน ครับเชิญครับเจ๊ ผมบูทด้วยบูทด้วยมับเข้าให้โอเค แล้วก็โอ้โหขยะ ร้านโคตรเหม็นเลย จะอ้วก เก็บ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 น่าเกลียด โยนไว้นี่ก่อน ครับมาแล้วโอเคกระโดดข้ามแคชเชียร์เลยเป็นไงล่ะกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปคิดตังค์ให้ลูกค้าโคตรเท่ มาครับเชิญต่อไปครับคนต่อไปโอเคเอาอะไรมาเอา4อย่างนะน่าจะน้ำผลไม้นะ ขอบคุณมากครับได้มา12เหรียญเดี๋ยวงั้นลดหน่อยดีกว่า
ทำความสะอาด
โอเคเรียบร้อยไปซ่อมรถต่อ ให้คนไอ้นั่นมันรอไปก่อนนะ ให้คนซ่อมรถรอไปก่อนเนี่ย อ้าวนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็ไม่ชอบเราอ่ะรู้สึกว่าจะล้ออีก2อันมั้งอันนี้ เดี๋ยวดูกันเปลี่ยน3ล้อได้กี่บาท ตีลังกาอีกแล้ว โอเคได้มาเท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่ได้ดู โอเค3ล้อได้240เดี๋ยวนะมันบอกให้เราอัปเกรดร้านเหรอ
อาบน้ำโชว์ 2 บาทอันนี้บอก
ให้เราอัปเกรดร้านเหรอเดี๋ยวนะนี่ไง ไปเลยเท่าไหร่วะเมื่อกี้ลืมดู เดี๋ยวขอดูก่อน โอเคโอ้นี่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  โอ้ตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามานะ เออว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวเติมของก่อน เอาเรื่องโอ้ยเบียร์ก็จะหมดแล้วเหล้าก็จะหมดเอ้ยขนมหายไปแถวนึงเชิญครับ เดี๋ยวผมหาอะไรอย่างอื่นมาขายบ้างดีกว่าไอ้เกือบ โอเคขอบคุณมากครับเติมน้ำมันด้วย เอาไกลไปเหรอ อ๋อพี่เขายังไม่ได้ลงจากรถเขาเพิ่งมา โอเคขอบคุณมากครับได้มา44เหรียญโอ้โห
ไม่ทำความสะอาด
อีกนิดเดียว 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 อีกนิดเดียวได้ไม่ได้เว้ย มันจะได้อยู่แล้วอะ มีคนมาซ่อมรถเดี๋ยวไปซ่อมรถก่อน มันจะได้อยู่แล้วอะเมื่อกี้ ล้อ2อัน แค่นั้นโอเคล้อก็จะหมดอีกล้อว่าสาวว่าเมื่อกี้เพิ่งสั่งนะ ขายของตั้งนานได้ตังค์400แต่ว่าซ่อมรถได้ตังค์เยอะกว่าอีกอะ ได้ตังค์เยอะมากอะ มันเต้นโชว์อะไรเดี๋ยวทิ่มให้หรอก เรียบร้อยได้มา160เห็นไหมเงินแม่งดี เดี๋ยวเก็บเคลียร์ของในร้านไอในอู่ก่อนเชิญเลยครับคุณพี่ เอียงคอมองด้วยกูส้นตีนด้วย เออกูส้นตีนกู เวลปั๊มอัพแล้วเว้ย ให้มันรู้ซะบ้าง กูไม่ใช่กระจอกนะเว้ย ไม่ใช่เด็กกระโปรงนะเว้ย มาเกียร์อันก็มาเดี๋ยวสั่งของเข้าร้านบ้างดีกว่า เดี๋ยวนะสั่งแอลกอฮอล์กับ สั่งแอลกอฮอล์มาเพิ่มแค่นั้นพอ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีให้ซื้อตู้อะไรอีกมั่งเผื่อซื้อของมาขายเพิ่ม อีเจเอาซะหน่อยไหม เอาแม่งหน้ารถนี่เลยโชว์แม่งไปเลยว่าเราเดือดจัด เราเถื่อน รู้ด้วยว่าที่เนี่ย ของใครที่เนี่ยของใคร ที่นี่มันของกูกูจะทำอะไรกับมึงก็ได้กูจะทำอะไรกับมึงก็ได้ มันให้อ๋อมันให้อัปเดตอันนี้ กี่บาทวะ399เรามีตังค์แต่ว่าเรายังทำไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องไปเอาทรายออกก่อน เดี๋ยวนะ อันนี้ห้องน้ำอันนี้อัปเกรดห้องน้ำ เดี๋ยวไปเอาทรายออกก่อน เพราะว่าผมคิดว่านะถ้าเราอยากขายของในร้านให้ดีอ่ะคือลูกค้ามันต้องมาจอดตรงนี้ แล้วตรงนี้มันจอดได้ทีละแค่3คัน แล้วถ้าเราทำตรงนี้เพิ่มอ่ะมันจะจอดได้เป็น6คันแล้วที่ลูกค้าซื้อของเราจะเยอะขึ้น อันดับแรกเราต้องไปเอารถมาขนทรายก่อนเดี๋ยวเติมน้ำมันให้คนนี้ก่อนเชิญเลยครับเจ๊โอ้โหเจ๊ ถ้าลงโคตรแอคเลยจริงๆ เดี๋ยวผมอ๋อ ผมรู้วิธี คือถ้าเราอยากทำปั๊มทำอะไรให้มันเสร็จเราต้องปิดร้านเว้ย ถ้าเราไม่ปิดร้านอ่ะ เราก็ไม่มีเวลาไปทำอะไรสักทีดูดิ ก็ต้องคอยมาคิดตังค์เติมน้ำมันแล้วลูกค้ามันเข้าเรื่อยๆอ่ะ เอาไงเราจะขายของให้เสร็จก่อนไหมเพราะว่า มันก็เงินน่ะเนี่ยพวกนี้มันเงินทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่อะไรมันคนมันเอาอะไรมาทิ้งกันเยอะแยะไปหมด ปิดปั๊มเดี๋ยวเติมคนนี้ปิดแล้ว ออกไป อย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามากันนะ มึงอย่าเข้ามานะ มึงเข้ามาทำไมอ่ะกูปิดปั๊มกูไม่สนใจละกูไม่เอาแล้ว กูไม่ไหวแล้วดูดแม่งเข้าไปก่อนโดยเอเลี่ยน แล้วมันจะไม่มีใครพอไม่มีใครปุ๊บเราปิดร้านโชะจบ มาแล้วยังดีกว่ามาช้า เดี๋ยวไปดูน้ำมันก่อนน้ำมันก็จะหมดของในร้านก็สกปรกเดี๋ยว ถังขยะ มีอีกไหม โอ้ยสายตัวกูแทบขาดเอ้ยจะเติมจะดูน้ำมันนี่หว่าเดี๋ยวดูน้ำมันก่อน น้ำมันเหลืออยู่39ลิตรเราเต็มที่200ลิตร ถ้าเราเสีย360มันจะเต็ม200แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ตรงที่มันให้อัปเดตเนี่ย มันเสียเท่าไหร่ตรงเนี้ย399เออ399เองซื้อของเข้าร้านเถอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องซื้อของเข้าต้องอันนี้ delivery เอาอันนี้ก่อนล้อเมื่อกี้เหลือกี่อันวะ อุ้ยล้อวันนี้ราคาขึ้นไม่ซื้อไม่เอา อันนี้ราคาลงว่ะ กระจกก็ราคาลง มีแต่ล้ออย่างเดียวราคาขึ้น สีอันนี้ก็มีอยู่หน่อยๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนเว้ย เดี๋ยวค่อยเอ้ยสั่งน้ำมันก่อน สั่งไว้ยังวะ ยังไม่ได้สั่งเออเดี๋ยวสั่งน้ำมันก่อน เอามาให้เต็มถังเลยเราจะจ่ายทั้งหมด321เหรียญ โอเค เราไม่แคร์อยู่แล้วเรา เอาเงินมาใช้อยู่แล้วพัฒนาต่อเดี๋ยวต้องไปเอารถมาตรงนู้น มาตักทรายออกรถขนทราย มาแล้ว น้ำมันจะหมดอีกปะเนี่ย โอ้ยน้ำมันจะหมดอีกแล้ว เออแล้วแกลลอนกลัวไปไว้ไหนล่ะไม่ใช่หายนะบาลัยเลยเนี่ย โอ้ยเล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 ย เดี๋ยว ขับยากเหลือเกินเว้ยเอ้ย โอเคเอารถติดบรรลัยแล้วกู โอ้ยรถติดอะชิบหายแล้ว เอ้าแล้วกูทำไงกับมันได้ทีเนี้ยดูดไว้ เดี๋ยวขอไปเติมน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวดูดเดี๋ยวให้เอเลี่ยนมาดูดก่อนชนได้ไหม โอ้ยดันไปเลยหนักมากเลย ติด โอเคเดี๋ยวให้เอเลี่ยนมาดึงเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนให้เอเลี่ยนมาดึงไป ดูนะเดี๋ยวดูเวทมนต์มันนะ มันจะ เข้ามานี่เลยนี่ไง ขอบคุณมากพี่ แหมหน้าตาจิ้มลิ้มดีเหลือเกินเลย ขนมมีแอลกอฮอล์เริ่มหมดน้ำมีน้ำรู้สึกว่าจะมีสต็อกอีก โอเคเต็ม น้ำนี่เรามีเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะห้องน้ำสะอาดไหม มีรอยเท้าอันนึง ล้อล่ะ ล้อมีอยู่5อันเดี๋ยวสั่งเพิ่มอีก5อันดีกว่า รถส่วนใหญ่ที่มาเข้ามาในอู่อ่ะก็จะเป็นไอ้นี่ซะส่วนใหญ่ล้อ เพราะว่าผมได้ไปโรยตะปูไว้ก่อนถึงร้านก่อนถึงปั๊มเนี่ย ก็เลยยางแตกแล้วเข้ามาซ่อมร้านผมเองอะ เป็นไงความคิดชั่วปะ อย่างชั่ว อุ้ยเด็กมานั่นไงมาได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงหัวเราะมันปะได้ยินเสียงหัวเราะมันปะ ได้ยินปะ เมื่อกี้มันฮี่ฮี่อยู่แถวเนี้ย อ้าวไปไหนแล้วอะ มึงอยู่ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยไม่ใช่ มึงอยู่ไหนวะเนี่ย ไอเด็กเวนไอเด็กเวน ไอเด็กเวนไอเด็กเวนไอเด็กเวนกลับบ้านไปเลย ไปกลับบ้านไป ไปเลยมึงกลับบ้านไป เดี๋ยวเรียกมนุษย์ต่างดาวมาดูดไอ้นี่ไปก่อน ไม่ไหวรถมันไปติดเมื่อกี้มันน่าจะบั๊กแต่ดีที่มันยังมีเอเลี่ยนเนี่ยเห็นปะ มันจะดูดขึ้นไปปะวะ ไอคนที่ขับผ่านไปผ่านมาไม่รู้เรื่องก็คือซวย อ้าว ชิปหาย กูเพิ่งทำ quest เสร็จอย่าบอกนะกูต้องโหลดใหม่อ่ะ โอ้ย แล้วทำไมมันมาติดง่ายเหลือเกิน คือแม่งอุปสรรคมากอ่ะเดี๋ยวหาแกลลอนกัน แล้วแกลลอนน้ำมันก็ไม่มีเลยอ่ะ หรือว่าผมต้องนอนสักตื่นก่อนวะ save อย่างเงี้ย น้ำมันหมด เอ๊ะแล้วแกลลอนน้ำมันกูไปไหนวะ ว่า ก็เติมครั้งล่าสุดแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ อ๋อนี่มันเรียกรถกลับมาได้ แล้วผมจะเติมน้ำมันยังไงอ่ะไอ้นั่นผมหายอ่ะ เอ้า แกลลอนผมหายอ่ะผมต้องทำยังไงอ่ะแกลลอนหายแล้วผมจะเอาอะไร อะไรวะ แกลลอนน้ำมันแล้วเรา มันมีสำรองไหมหรือว่าต้องสั่งเดี๋ยวไปดูก่อน มันต้องสั่งปะวะ เพราะว่าเราหาไม่เจอเราหาแล้วอ่ะ อันนี้ของแต่งร้าน มันไม่มีอ่ะ เอาแล้วงี้ผมจะเติมน้ำมันยังไงอ่ะ เอา ตลกมากเลยอ่ะ รีได้ปะ เก็บขยะพวกนี้ทิ้งก่อนสกปรกมากเลย เนี่ยกินแล้วก็ไม่ทิ้งขยะกันในพวกนี้นี่ มันน่าตีจริง จะได้ ให้รถขยะมาเก็บทีเดียวเก็บทุกอย่างทิ้งให้หมด แล้วแกลลอนน้ำมันไม่มีแล้วกูทำยังไงวะเนี่ย เฮ้ยแต่มันไม่มีจริงๆไม่ได้โกหกเลยเนี่ย ขยะสูงท่วมหัวเลย เอ้ยแล้วผมจะเติมยังไงอะ เนี่ยน้ำมันมันหมดแล้วจะไปยังไง เดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอเวลาไปหา ถังน้ำมันก่อน โอเคนะเพราะว่า ถ้าผมแม่งไม่หาน้ำมันนะเอ้ยไม่หาแกลลอนที่เติมน้ำมันอะทำ quest ต่อไม่ได้เพราะว่า quest อะ quest มันบอกให้เรา เคลียร์ตรงนั้นแล้วก็ซื้อพื้นที่ที่จอดรถใหม่ เดี๋ยวผมไปหาวิธีก่อนนะถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ลงด้วย ลงมาด้วยนะ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเกมคอมเลยถ้ายังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ